ศิษย์เซนคนหนึ่งเข้ามาในวัด เห็นคำคมคารมเซนเขียนไว้ว่า ก่อนหน้าที่จะศึกษาเซน ภูเขาเป็นภูเขา แม่น้ำเป็นแม่น้ำ แต่เมื่อศึกษาเซน ภูเขาไม่ใช่ภูเขา แม่น้ำไม่ใช่แม่น้ำ ทว่าหลังจากบรรลุเซนแล้ว ภูเขาก็กลับคืนสู่ความเป็นขุนเขา แม่น้ำก็กลับคืนสู่ความเป็นสายน้ำ ศิษย์เซนงุนงงถามอาจารย์ว่า คำพูดนี้หมายความว่าอย่างไรขอรับ อาจารย์เซนอธิบายว่า
คำพูดนี้ก็แค่อธิบายว่ารูปลักษณ์ในตอนเริ่มต้นกับตอนสุดท้ายนั้นคล้ายคลึงกัน แต่ระหว่างกลางกลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทีแรกภูเขาเป็นภูเขา แม่น้ำเป็นแม่น้ำ ตอนสุดท้ายภูเขาก็เป็นภูเขา แม่น้ำก็เป็นแม่น้ำ แต่กว่าจะเป็นเช่นนี้ในช่วงเปลี่ยนผ่าน ช่วงศึกษาเซน ภูเขากลับไม่ใช่ภูเขา แม่น้ำกลับไม่ใช่แม่น้ำ เจ้ารู้หรือไม่ว่านี่มันเป็นเพราะอะไร ศิษย์เซนส่ายหน้า อาจารย์เซนพูดต่อไปว่า ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะความคิดของเรานั่นเอง ทุกอย่างถูกความคิดของเราปรุงแต่งจนสับสนวุ่นวายไปหมด ผสมปนเปจนแยกไม่ออกว่าอะไรเป็นอะไร ประหนึ่งเมฆดำที่ปกคลุมเต็มท้องฟ้า บดบังโฉมหน้าเดิมของสรรพสิ่งจนจำไม่ได้ แต่เมฆดำกลุ่มนั้น ความสับสนวุ่นวายแบบนั้น ความผสมปนเปอย่างนั้น มันดำรงอยู่แค่ช่วงเปลี่ยนผ่านเท่านั้น ในขณะหลับสนิท ทุกสิ่งก็จะกลับคืนสู่รูปเดิม เมื่อมีสมาธิทุกสิ่งก็จะกลับคืนสู่ความเดิมแท้ ช่วงกลางระหว่างสองสถานะนี้ก็คือตัวปัญหา ความคิดโลก ความรับรู้เข้าใจของเราเป็นตัวแปรที่ทำให้สรรพสิ่งสลับซับซ้อนยิ่งขึ้น มันเป็นรากเหง้าของความโชคร้ายของนรกเลยทีเดียว หลังจากอาจารย์เซนอธิบายเสียยืดยาว ศิษย์เซนก็คิดว่าตัวเองเข้าใจแจ่มแจ้งแล้ว จึงทอดถอนใจว่า
ถ้าอย่างนั้นปุถุชนคนสามัญกับผู้บรรลุธรรมก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันน่ะสิ
อาจารย์เซนกล่าวว่า ถูกแล้ว จริงๆก็ไม่มีอะไรแตกต่างกัน เพียงแต่ผู้บรรลุธรรมนั้นอยู่สูงกว่าพื้นดินหกนิ้ว แง่
คิด ผู้มีปัญญายิ่งใหญ่นั้น มองไปคล้ายคนโง่ มีคำพูดคำหนึ่งกล่าวว่า ผู้มีปัญญายิ่งใหญ่นั้น มองไปคล้ายคนโง่ คนโง่คนหนึ่งถามอะไร แกก็เฉย ผู้ทรงภูมิปัญญาคนหนึ่งถามอะไรแกก็เฉยเหมือนกัน มองเผินๆ สองคนนี้ไม่มีอะไรแตกต่างกัน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ คนโง่นั้นเฉยโง่เพราะขาดปัญญา เฉยเพราะไม่รู้จริงๆ ในขณะที่ผู้มีปัญญานั้นเฉยเพราะรู้แจ้งแทงตลอด เมื่อรู้ทะลุปรุโปร่งจึงไม่ตื่นเต้น ไม่เครียด วางเฉย มีอุเบกขาได้ มองผิวเผินอาจารย์เซนกับศิษย์เซนเป็นสองคนที่ไม่แตกต่าง ต่างมีหนึ่งหัวสองมือเหมือนๆกัน แต่ในทางความคิด ภูมิธรรม สติปัญญาทั้งสองลึกล้ำแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน แต่นี่ก็เป็นเพียงการนำเอาคนสองคนมาเปรียบเทียบกันในสภาวะปกติเท่านั้น
มาแล้วกูไม่อยากให้พอละ กูสุดแล้ว
หากเอาคนสองคนนี้ไปเปรียบเทียบกันในอีกสภาวะหนึ่งอย่างเช่น สองคนนี้ไปเจอสึนามิหรือพลังที่ยิ่งใหญ่มากๆเข้า
ใช่
พวกเขาก็จะกลายเป็นคนตัวเล็กๆ กระจ้อยร่อย อ่อนแอสุด จอมยุทธ์ผู้มีวรยุทธ์สูงส่งในนิยายกำลังภายใน
ดาวหนึ่ง
สามารถซัดฝ่ามือทำให้คนกระอักเลือดได้ เหาะเหินเดินอากาศก็ได้ ดูเก่งกล้าสามารถยิ่งใหญ่จริงๆ
ห้า
แต่ถ้าท่านจอมยุทธ์ตีลังกาเข้าไปอยู่ในสงครามระเบิดปรมาณู
เรามาใช้ แรงมา
หรือเจอแผ่นดินไหวสิบริกเตอร์ เชื่อว่าสภาพของท่านจอมยุทธ์กับคนธรรมดาสามัญก็คงไม่ต่างกันมากนัก
ผู้ที่บรรลุธรรมอย่างแท้จริงจักเข้าใจหลักเหตุผลอันยิ่งใหญ่ มองเห็นสัจธรรม มองเห็นความเป็นจริง จึงเฉลียวฉลาดรอบรู้
คอซุปเลย
คมคาย เป็นปราชญ์ที่แท้ และเนื่องจากมองเห็นความจริงที่แท้นี้เอง
ไม่ดูไว้แล้วว่ามันสอง
ผู้มีสติปัญญาอันยิ่งใหญ่จึงถ่อมเนื้อถ่อมตัว ไม่เย่อหยิ่งทะนงตน เพราะรู้ดีว่าตัวเองกระจ้อยร่อยเหลือเกินในจักรวาลอันยิ่งใหญ่